อุ่นใจใกล้หมอ บาย โรงพยาบาลรามคำแหง สัญญาณอันตรายจากอาการปวดหัวเรื้อรังมีสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
อาการที่แสดงถึงสัญญาณอันตรายของอาการปวดศีรษะเรื้อรังนะคะก็คือกรณีที่มีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นกลืนลำบากพูดไม่ค่อยชัดหายใจไม่สะดวกตามัวภาพซ้อนสาเหตุของอาการปวดศีรษะเรื้อรังเนี่ยมีพ่วงได้กับหลายโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบนะคะโรคต้อหรือในบางคนก็มาด้วยเรื่องของเนื้องอกสมองอักเสบจากการปวดตึงต้นคอนะคะหรือว่าโรคไมเกรนได้ด้วยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของอาการปวดศีรษะเรื้อรังนะคะแพทย์ก็จะต้องทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อดูว่ามีสาเหตุที่เป็นโรคร่วมด้วยหรือเปล่าแล้วก็การรักษาเนี่ยก็จะทำไปตามสาเหตุที่ค้นพบเมื่อสงสัยว่ามีโรคที่เป็นสาเหตุนั้นๆอาจจะต้องทำการตรวจเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดหรือว่าการทำสแกนสมองในผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะเรื้อรังโดยที่ไม่มีโรคร้ายแรงนะคะจริงๆสาเหตุอาจจะเป็นจากเรื่องง่ายๆเช่นการใช้สายตาเพ่งจ้องดูเอกสารหรือว่าทำคอมพิวเตอร์นานเกินไปหรือก็เล่นมือถือมากเกินไปนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงหลังจากที่ดูแลตัวเองแล้วยังไม่หายนะคะควรที่จะมาพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็การรักษาที่ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะอาการปวดศีรษะชนิดไหนก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อสุขภาพเราสักอย่างเลยว่าไหมคะ ถ้ามีอาการรีบมาพบแพทย์ใกล้บ้านน่าจะดีที่สุดค่ะ พบกับอุ่นใจใกล้หมอในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ